วันนี้มาพาทัวร์โรงเรียน EV Academy ที่ฟิลิปปินส์ดูจากภายนอกนี่ใครไม่บอกก็นึกว่าโรงแรม โรงเรียนเนี่ยเขาเด่นเรื่อง Facility <laughs> ก็ดูสระว่ายน้ำเขาซะก่อน นี่ห้องฟิตเนส บนบอร์ดนี่ก็จะมีบอกเวลามีคลาสโยคะ คลาสเต้นซุมบ้า โรงหนังก็มีอย่าคิดดู อาทิตย์นี้ฉายหนังเรื่องอะไรมีบอกหมด โต๊ะพูลโต๊ะปิงปองใครอยากจะแทงจะตีกับใครก็เอาเลย อันนี้ตารางโปรแกรมเที่ยว วันหยุดสุดสัปดาห์ใครวอนจะไปเที่ยวก็ลงทะเบียนได้เลยเขามีทริปให้เลือกเยอะแยะ ใครอยากจะจัดไปเองก็ไม่ว่ากัน ห้องเรียนก็มีทั้งเรียนเดี่ยวเรียนกับเพื่อนมีหมด เพื่อนนี่ก็มาจากแทบทุกชาติในเอเชียเลย เกาหลี ญี่ปุ่น จีน หนีห่าวันยอง โคนิจิวะเนี่ยซ้อมรอเลย เอาเรื่องเรียนบ้าง ที่นี่มีหลายคอร์สให้เลือกเรียน จะเน้นพูด เน้น ไอ ไอ เอล ส์ โทอิค Request ได้หมด ห้องพักนี่ก็ชิลจัด อันนี้เป็นแบบอยู่กับเพื่อน roommate หรือถ้าใครสะดวกจะอยู่เงียบๆคนเดียวก็จัดไป อ่ะ อันนี้ห้องอาหาร เรียนที่นี่บวกพร้อมอาหารบุฟเฟ่ต์สามมื้อ อาหารไทย เกาหลี จีน
มีมาทุกชาติอะ
แถมท้ายด้วยบรรยากาศตอนกลางคืนซะหน่อย แหม สมกับเป็นโรงเรียนสไตล์รีสอร์ทจริงๆ
ใครสนใจไปเรียนก็ทักหา StudyCebu ได้เลย ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย